3 2ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้นะคะมาเจอกับ Ruby the Journey นะคะ แล้วก็วันนี้ tag team กับเพื่อนมาด้วยอ่ะเพื่อนเป็นใครมาจากไหนไหนแนะนำ
ชื่อหมวยเล็กค่ะ เจอกันคลาสเยอรมันที่เกอเทค่ะ
เอาเกริ่นมาว่าเป็นคลาสเยอรมันใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงผลการเรียนของเยอรมันที่เรา <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาแกะใบผลสอบ A1 ของเราเอง แล้วก็วันนี้หมวยก็คือสอบมาแล้ว แล้วก็วันนี้เราจะมาพูด แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเรียนเยอรมันเนาะที่เราสองคนเนี่ยก็คือเราเจอกันที่คลาสเรียนเยอรมันของเกอเท่เนาะก็คือเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเรียนเยอรมันอะมันยากไหมมันเรียนยังไงแล้วมีตรงไหนที่จะทำให้ฉันท้อใจอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมา
เจอกันหน่อย
คุย เจอกันหน่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่จะมาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยว ก็ เมื่อกี้นะคะน้ำมาส่งขอเติมพลังก่อนมากินน้ำ
มาส่ง
เฮ้ย ก็คือขอเล่าก่อนเนาะว่า คือวันนี้ตั้งใจอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าการเรียนภาษาที่3หรือภาษาที่เราเลือกก็คือภาษาเยอรมันอะ ตอนนี้ ในประเทศไทยอะคนค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่ใหญ่มากทีเนี้ยมันก็มีคลิปวิดีโอออกมาที่ค่อนข้างที่จะยังไม่เยอะมากให้ความรู้อะไรต่างๆเนี้ย ตอนที่เราอะเลือกที่จะเรียนอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราหาข้อมูลอะไรไม่ค่อยจะได้เลยนอกจากโอเคไปเรียนที่เกอเท่เนาะ ทีเนี้ยเราก็เลยอยากจะพาเพื่อนของเรา
ใช่
ที่เขาเรียกว่า genius ที่สุดในห้องเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าวันนี้ก็จะได้
ไม่ขนาดนั้น
วันนี้ก็จะได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆก่อนที่ทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยอยากจะเรียนเยอรมันจังเลยมันเป็นมีความน่าสนใจยังไงนะมันมี3เขาเรียกอะไรนะ
สามเพศ
มี3เพศ
structure โครงสร้างของคำของประโยค
มันยังไงมันแตกต่างจากภาษาอื่นๆยังไง
เออ
เนาะนั่นแหละก็อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยขอเปิดโพยด้วยนะคะเพราะว่า วันนี้ก็คือ
อ่ะทำไมถึงเรียนภาษาเยอรมัน
โอเคอ่ะ
อ่ะหมวยขอตอบก่อน
ได้
ก็คือว่าจริงๆอ่ะหมวยเลือกสเปนเป็นภาษาที่สามแต่เหมือนไปอ่านในรีวิวพันทิปหรือแบบ
อ่า อืม
วล็อกต่างๆอย่างเงี้ยเพราะภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่ยากเพราะมันมีสามเพศ
อืม อืม อืม
แล้วก็อ่ะยากขนาดไหน
อืม
ก็ลงเยอรมันไปเลยละกัน
อืม
ชอบเป็นคน challenge
สำหรับเราก็คือ เราอ่ะคิดว่าเราอ่ะ อยากจะได้ภาษาที่สามภาษาหนึ่งแล้วก็เลยมองต่อไปว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปเรียนปริญญาโทต่อดีเพราะว่าตอนเนี้ยคือเราก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เนาะแล้วก็ มีความว่าอยากจะหาอาวุธ หรือความรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมาเพิ่มแล้วก็ได้ภาษาเพิ่มด้วยก็เลยโอเคหรือว่าเราจะไปเยอรมัน ก็คือลงเรียนเยอรมันเลย เรียนเยอรมันยากไหมแล้วก็ เล่าความยากง่ายของภาษาเยอรมันที่เราเรียน
อืม ใครก่อนกูรู้หรือฉันก่อน
เธอก่อน
อ่ะถ้าถามความยากฉันให้ประมาณเต็ม10ให้ประมาณ7
อืม อ่ะเพราะว่า
เพราะว่าหนึ่งมีสามเพศเราต้องจำทั้งหมดทั้งสามเพศให้ได้ชายหญิงกลางเพราะว่า
อืม
ทุกๆ word ทุกๆคำใน sentence อย่างเงี้ยมันจะต้องมีเพศเข้ามาเกี่ยวทุกๆ
อืม
sentence เลย
อืม
แล้วก็สิ่งที่ยากไปกว่านั้นคือมันจะมีทั้งหมด4 type nominative accusative dative genitive
Dativ Genitiv
อันนี้คือก็ต้องจำให้ได้ว่า
อืม
ในรูปประโยคไหนใช้แบบไหนแล้วก็ structure ของคำมีทั้ง
อืมใช่ เป็น
verb อยู่ตรงกลาง verb อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ สับเปลี่ยนกันได้เออคือ
verb ก่อน ก็ประมาณนี้
ประโยคเยอรมันมันจะไม่ใช่แค่ อ่า I
ประธานกิริยากรรม
eat something อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่คือมันจะสามารถสลับไปสลับมาได้ทุกคนคือมันก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความคล่องตัวความแบบ
เออ
ความเขาเรียกเออ flexible ของภาษา
flexible ของ
ซึ่งมันก็มีความยากนั่นแหละเพราะว่าเราต้องเข้าใจทั้งประโยคไงว่ามันแปลว่าอะไรแล้วแถมยังต้องผันอีก
ใช่
เออทีเนี้ยอ่ะเมื่อกี้คำถามว่าอะไรนะ
ยากไหม
ยากไหมใช่ปะ
อ่า
ก็ต้องตอบว่าเราเนี่ยพื้นฐานเราไม่ได้เออเป็นคนเก่งภาษาถึงขนาดนั้นคือถ้าวัดจากภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยการสอบ IELTS ของเราอ่ะมันก็ต้องฝึกฝนเพราะเราไม่ได้เรียนโรงเรียนแบบว่าที่มีภาษาอังกฤษที่เป็นแบบว่าภาษาหลักไงเราก็เออ ค่อนข้างยากสำหรับเราในการเริ่มภาษาใหม่แต่เราก็มีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่บ้างซึ่งมันก็ช่วยได้มากนะในการเรียนภาษาที่สามอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าเต็ม10อยากให้ก็คือ8 ถึง 9เลยนะเยอรมันเพราะว่าณตอนนี้เองอ่ะที่เรียนจบ ถึงขั้นหนึ่งแล้วอ่ะมันก็ยังยากสำหรับเราอยู่ดี
อ่ะบอกเลยประมาณ B1 ใช่ไหมเราเรียนประมาณ
ประมาณ B1 ใช่สิ่งที่ยากของมันก็คือนั่นแหละการผันการจำคำนามบวกกับเพศของมัน
B1 ใช่ต้องจำเพศให้ได้นะทุกคน
ใช่คือคำศัพท์มันเยอะทุกอย่างก็คืออ่ะนี่คืออะไรคะคุณครู
Handy
Handy ก็คือ
das Handy
das Handy เออเขาก็มีหลายหลายหลายอย่างที่ตอนเรียนเนี่ยเราเนี่ยฝ่าฟันกันมาเนาะมันไม่ใช่แค่แบบอีเพศนี่นะมันมีหลายอย่างจริงๆ
ใช่
กฎของมันคืออ่ะเขาเล่ากันว่าเยอรมันอ่ะมันคือเจ้าของกฎเกณฑ์ใช่ปะนี่ก็จริงนะมีทุกอย่างนะแต่ความดีงามของมันก็คือกฎเหล่านั้นอ่ะมันใช้ได้ทุกคือมันตอบ ถ้าสมมติเราจำได้เราใช้มันอ่ะมันก็จะเป็นกฎที่ตายแบบนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นกฎอยู่อย่างนั้น
อ่ะว่าสนุกไหมสนุกนะ
เออเรียนที่ไหนค่าใช้จ่ายอย่างไร
อือฮึ
เนาะอ่ะมาตอบคำถามกันก่อน
อ่ะ หมวย A 1.1หมวยเรียนที่ CPG
อืม
ประมาณ3,500 บาทไม่รวมค่าหนังสือ
อืม อืม
ค่าหนังสือ990 บาทหนังสือใช้
อืม
Mention
อ๋อก็คือใช้อันเดียวกับเกอเท
ใช่ใช้เดี๋ยวเกอเท
เออก็ เวลาทันเลย
ใช่คุณครูสอนเป็นคุณครูชาวออสเตรีย น่ารักสนุกอืม
ออสเตรีย เอ้ยต้องบอกก่อนว่าเยอรมันเนี่ยมัน มีการใช้จริงๆก็คือมี3ประเทศหลักๆเนาะ
ใช่ใช่
มีประเทศอะไรบ้างคุณครูหมวย
เยอรมันออสเตรียแล้วก็สวิส
เออก็คือที่ใช้ภาษาเยอรมันเป็นหลักๆอะเนาะ
ต่อมาคือ A 1.2 ถึง B1
อืม
เรียนที่เกิดเทก็มาเจอคุณรูบี้ในห้อง
เออ
แต่ขอพูดนิดนึงว่า CPG อ่ะระยะเวลาเรียนก็คือประมาณ14 week เรียนทุกวันเสาร์มันค่อนข้าง take time นานพอสมควร
อ๋อ
ซึ่งถ้าเปรียบกับเกอเทเกอเทเราเรียนทั้งหมด20วัน
ใช่
จันทร์ถึงศุกร์
สำหรับเราบ้างคือเราไม่เคยเรียนที่อื่นเลยแล้วก็ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่ารู้สึกว่า คือหลายๆคนอ่ะก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเรียนเยอรมันอ่ะก็เกอเท่ไงก็เกอเท่ก็เกอเท่ค่ะก็เรียนเลยแล้วก็ ที่ลงคอร์สก็คือมาเจอหมวยได้เนี่ยเพราะว่าเราลงคอร์ส intensive เนาะก็คือของเกอเท่อะเขาจะมีอยู่ประมาณแบบว่า 3-4 คอร์สให้เราเลือกแล้วแต่เวลาที่เราสะดวกแบบไหนก็แม่ก็เลือกอันนั้นซึ่ง
ใช่
ถ้าสะดวกว่าเรียนทุกวันได้อะก็แนะนำว่าเป็นคอร์ส intensive นะคะมันได้อะไรแบบได้เยอะอะแล้วคือทุกวันทุกมันจะเปลี่ยนบทไปเรื่อยๆแล้วสำหรับใครที่แบบแข่งขันกับการเรียนภาษาแนะนำก็คือนี่เรียนตั้งแต่ A 1.1 เนาะจนถึงตอนนี้ก็คือ B1 ละจบ B1
เรียนมานานเท่าไหร่
อ่ะ
หมวยเริ่มเรียนตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
เออฉัน
แล้วก็มาแบบ หนักๆก็คือช่วงปลายปีมาเรียนเกอเททุกวันเรียนอะไรบ้างในแต่ละเลเวล
อืม อ่ะเดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่าแตกย่อยให้ฟังสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลเนาะสำหรับการที่จะไปเรียนภาษาเยอรมันเนี่ยแต่ละเลเวลอ่ะมันเรียนอะไรเนาะอ่ะ
ใช่ เริ่มที่ A1 เลยถ้าตามสไตล์หมวยก็คือการอ่านตัวอักษรแนะนำตัวทักทายประโยคอย่างง่ายประธานกริยากรรม
อ่ะ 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 เออ
accusative nominative dative แล้วก็เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน
เออ A1 นี่เราไป Dativ แล้วเหรอ
ใช่
เออคนที่ยังไม่เคยเรียนเนาะก็อาจจะแบบค่อนข้างงงนิดนึงว่าคืออะไรวะ
มีแล้ว
Nominativ Akkusativ ซึ่งภาษาอังกฤษมันไม่มี
อืม มีไหมวะ
Nominativ ก็ประมาณว่าแบบ
กำตรงกำรองเออ
เป็นกำตรงกำรองคือเยอรมันเนี่ยไม่ได้มีแค่เพศที่มีสามนะจ๊ะมีทั้งกำตรงกำรองกำอ้อมอะไรต่างๆเนาะ
อืม
ทำให้เราสับสนวุ่นวายอันนี้ก็คือ
แต่สนุกนะ
ตั้งแต่ แต่ตั้งแต่ A1 นะก็จะเรียนพื้นฐานทั้งหมดเนาะแต่ทั้งหมด
ใช่
A1 เนี่ยจะเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเช่น คำศัพท์เนี่ยก็จะเป็นแค่แบบ
โต๊ะเก้าอี้ต้นไม้
อ่ะ อันไหนทวนอันไหนทวนสิ
เออ อืม <laughs> โต๊ะอ่ะต้นชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ต้นไม้ อ่ะ อ่ะชอบอะไร
อ่าต้นไม้บ้าน
เออ
เออทักทายกล่าวทักทายปกติ
อ่ะ
เป็นไงบ้าง Wie geht es dir Mir geht es gut
โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะภาษาเยอรมัน
Der Tisch
Der Tisch ให้ถามให้ถาม
เก้าอี้
Stuhl der Stuhl
เออ เออก็วะแดปะวะเออ
der ตัว S
ก็ประมาณนี้
เออประมาณนี้เดี๋ยวจะโป๊ะก็
ใช่
เออนั่นแหละก็คือ A B C D ท่อง A ถึง
ใช่
Z ใหม่ให้เป็นภาษาเยอรมันนะคะ
ใช่
yes no question มากกว่า
ใช่
ไม่ต้องบอกเหตุผล อ่ะอันนี้มา A2
อ่ะ A2 เริ่มเป็นประโยคที่มีความซับซ้อนมากขึ้น
อืม
หาเหตุผลมา support เราชอบเพราะอะไร
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ความซับซ้อนของ position ในรูปประโยค
ก็คือที่บอกว่าสามารถสลับ
อ่า
ไปมาได้เนาะคือแต่ว่ากฎมันก็คือ verb เนี่ย verb อะมันจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สองไม่ใช่คำที่สอง get ปะก็คือตำแหน่งที่สองเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะสามารถสลับไปสลับมาได้เนาะแต่ก็ในกฎ detail อะก็จะมีกฎ detail ของมันอยู่เนาะแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ลงลึกเอาเป็นว่า มันค่อนข้างที่จะเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วกันเนาะ
เหมือนเอาเนื้อหาที่เราเรียน A1 มาเพิ่มเลเวลใน A2
ประยุกต์
ใช่
คำศัพท์ก็จะเพิ่มเลเวลเช่นคำศัพท์ที่อาจจะเป็นคำ basic แต่ว่ามันมี synonym ที่ยากขึ้นเนาะ
ใช่ มาถึง B1
B1
ก็คือ สำหรับตัวเรา B1 แล้วว่ายากเพราะเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองภูมิประเทศสงครามการสมัครงาน
อืม เออ ใช่
job interview อย่างเงี้ย
ใช่ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจคือมันค่อยๆ progress ขึ้นมาจากการที่ในระหว่างทางที่เราเรียนเนาะจากที่เกอเทเนี่ยคุณครูเขาจะให้ทำการบ้านตลอดแม้ว่าจะเรียนออนไลน์นะก็คือเราอะถ้าเราส่งการบ้านทุกครั้งอะสองคนนี้จะเป็นอะไรที่ห้ำหั่นกันส่งการบ้าน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ Presentation นี่คือ
เป็น ฉันต้องได้
<laughs>
ฉันต้องข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะเออคือจัดเต็มกันก็คือเป็นเนิร์ด
ใช่
<laughs> เรียกว่าเนิร์ดอะเออ
ใช่อ่ะครูถามต้องตอบ
ใช่คือถ้าเงียบนิดนึงจะรู้สึกไม่ดีอยากคุยเออเพราะฉะนั้นก็
ใช่
มี progress มาเรื่อยๆตั้งแต่ A1 A2 แล้วคือมา B1 เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นการแบบทั้งให้เหตุผล
อือฮึ
ทั้งอธิบายทั้งเอามา present ให้คนอื่นฟัง
ใช่แสดงความคิดเห็นดีเบตอะไรเงี้ย
เออส่วนตัวเราคิดว่าการเรียนภาษาเยอรมันมันก็คือการที่จะต้องรู้แบบหลายๆด้านของเยอรมันด้วยเนาะ
เราคิดว่าความรู้รอบตัว
อืม
จริงๆเกอเทไม่ได้สอนแค่ภาษาอย่างเดียวมันสอนเรื่องความรู้รอบตัวกำเนิดเยอรมันมายังไงมีสงครามแบบไหนบ้าง
อืม
เออก็ประมาณนี้
ครูคนหนึ่งที่เราอยากจะ mention ก็คือครูเฟิร์นเนาะ
อ่าเอาเริ่มจาก
เออ
A1 ก่อนไหม
อ่ะได้ได้ได้
ครูเล่ครูแก๊ป
อ่ะครูเล็กครูแก๊ป
จะบอกเลยว่า เรียนมารู้สึกแบบ energy คือเยอะมากแบบครูเล่ครูแก๊ปแบบ
จริง
คุณหมวยคะคุณรูบี้คะคุณกิฟคะอะไรเงี้ยคือแบบให้ตอบให้
เออ ให้ทำงานเออให้ตอบตลอด
ทุกจะแบบจะได้พูดทุกคลาส
ใช่เพราะว่าเขาอะทำแบบพวกเกมหรืออะไรเงี้ยให้เราเล่นตลอดเลยให้เรา
ใช่ ไม่รู้สึกน่าเบื่อเลยเป็น3
จริง
ชั่วโมงที่รู้สึกว่าเร็วมาก
จริงก็คือมีความแบบว่าได้ participate กับเพื่อนด้วยแถมได้คุยกับครูได้ความรู้ต่างๆคำส่งคำศัพท์อะไรเงี้ย
ใช่เริ่มสนิทกับรูบี้ก็คือคลาสนี้
เออ A2 ก็คือที่จำได้เป็นอาร์ตี้
อาร์ติตี้อาร์ตี้เออเป็นคนอินเดียที่
อาร์ตีตี้เออก็ ใช่
มีความรู้ทางด้านภาษาเยอรมัน
เออก็คือนางจะเป็นเน้นที่แบบว่า grammar หนักๆก็คือนาง
ใช่
จะสอนแบบ ทุกกลเม็ด grammar ออกมาเนาะแล้วก็ให้เราทำการบ้านเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะได้นะตรงนี้นะคะสำหรับอาทิตี้นะ
นางใจดีมาก
เออดังเกเชิญ
นางตอบทุกอย่างนี่เป็นคนมีคำถามเยอะนี่จะไลน์ถามนางแบบแทบจะทุกวัน
เออ จริงคือหมวยแบบ
นางก็ตอบทุกวัน
คือหมวยกลายเป็นผู้ช่วยอาจารย์อ่ะก็เพราะว่าอาติตี้เนี่ยแหละอาติตี้บอกว่าเนี่ยอะไรหมวยหมวยเป็นยังไงบ้างเนี่ยเพื่อนเป็นยังไง
อ๋อก็คือในห้องต้องบอกว่าในห้องคือ พูดไงดีวะแบบ เด็กก็คือไม่ค่อยถามอาร์ติตี้อ่ะ
เออ
ถามฉัน
ใช่กลายเป็นครูผู้ช่วย
ครั้งแรกเหมือนกันนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะนี่แบบว่า ใจที่ตุบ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 
เออที่ซ้อมๆมาก็คือไม่ได้ตรงนะ <laughs> ตอบตามสัญชาตญาณ
ใจก็คือตุบตุบตุบเออต่อกันสยาน
เนาะ เอออย่างนี้แหละ
มีครั้งหนึ่งคุณนึกหน้ามึงนะกูจะพูดอะไรวะ
เออ ไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโอเคก็สุดท้ายเป็น
B1
B1 ก็คือครูที่แสนรักของเรานะคะ คือครูเฟิร์นนั่นเองเนาะนางก็เป็นคนที่นางบอกตัวเองเลยว่านางเป็นคนที่เนิร์ดเรื่องภาษานะคะซึ่งก็จริงนางมีความรู้มากค่ะเพราะว่าครูเฟิร์นขอบคุณค่ะ
ใช่ เราอยากตื่นขึ้นมาเรียนกับนาง
จริง
นางเป็นคนเข้าใจเด็กคือนางไม่สอนไปวันๆคือนางบอกว่าอ่ะประโยคนี้มันมาจากคำใดบ้างมีรากศัพท์มาจากอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือนางสอนแบบ
อืม อืม
คือเด็กมันจะมีความงงระดับหนึ่งเวลาเจอประโยคยากๆหรือคำยากๆเลยนางก็จะสอนแบบว่าอ่ะ
ใช่ เออใช่
คำเนี้ยรวมกี่คำบ้างแบ่งเป็นอะไรบ้างเงี้ยคือนางจะสอนหมดเลย
ใช่ ใช่ พอมา B1 ก็คือความรู้แน่นไม่ไหวนะคะขอบคุณครูเฟิร์นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะต่อมา
เตรียมสอบ A1 ยังไง
<laughs>
ถ้าให้พูดถึงเรื่องเตรียมสอบ
อืม
นี่คือเตรียมล่วงหน้าประมาณ1 เดือนก่อนสอบ
อืม อืม
นี่จะแบบขึ้นรูปคุณกิฟต์นี่จะแบบมีน้องอีกคนหนึ่งในคลาส
เออ ใช่เป็นเพื่อน
ก็คือสนิทกัน3คนหมวยรูบี้กิฟต์
อืม เออ
เพราะว่าเป็นเด็กที่ต่อกันอยู่3คน่ตอน
แต่ ใช
A2
เออ
ก็เลยตั้งกลุ่มหนึ่งกันแล้วก็แบบมาทวนกันหลังเลิกเรียนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ เออเล่าตารางหน่อยว่าไอการที่เธอติวสอบคือต้องบอกก่อนว่าหมวยกับกีปอะสอบก่อนแต่ว่าเราอะเออตอนนั้นยังติดสอบไอเอลเราก็เลยต้องมาสอบทีหลังแต่เวลาการเตรียมตัวก็คือเท่ากัน1 เดือนอะของหมวยจะเป็นตารางแบบไหนเล่าสิ
คือต้องบอกก่อนว่าเราจะแบ่งเป็น2 part
อืม
ก็คือจะเป็น Part อ่านกับ part ฟังเนี่ยเราจะแยกไปทำกันเอง เพราะว่าแบบอ่ะถ้า
อ่าใช่ใช่
part อ่านกับ part ฟังหมูจะดู YouTube
อืม
หา article อ่านนั่นคือ part พูดกับ part เขียน
อืม
คือเราก็ต้องมี partner ในการพูดคุยเหมือนก็จะคือคุยกับกนกิฟทุกวันอังคารกับพฤหัส
อืม
ประมาณ2-3 ชั่วโมง
อืม
ต่อครั้ง
การเอาข้อสอบเก่าๆนั่นแหละมาคุยกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องเล่าก่อนว่าการสอบของเยอรมันภาษาเยอรมันอ่ะก็คือสอบเป็นสี่ทักษะเนาะ
ใช่
อ่ะมีอะไรบ้างคะ
ฟังพูดอ่านเขียน
ฟังพูดอ่านเขียนซึ่งเขาก็จะคือเกอเทเขาจะบอกมาแล้วแหละว่าแต่ละข้อสอบ ของแต่ละชั้นนะแต่ละคลาสเนี่ย A1 A2 B1 เนี้ยเขาจะสอบในเรื่องอะไรบ้างเราก็ไปหา ข้อสอบเก่าๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละเอามานั่งคุยนั่ง
ในเกอเทก็มีนะ
เออใช่ใช่ในเกอเทก็มีคือสามารถไปโหลดได้เลยเป็น
ในเว็บเกอเท
PDF อะไรเงี้ยเอามานั่งคุยกับเพื่อนคุยพูดคนเดียวอัดวิดีโอพูดคนเดียวก็ได้สอบเกอเทถ้าเป็น A1 เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะตารางสอบตารางที่เราจะสามารถลงสอบอะแต่ว่าถ้าเป็น
ใช่ใช่ใช่
B A 2 B1 เนี่ยจะต้องดูแล้วว่ามันมีเดือนไหนบ้างมันไม่ได้มีทุกเดือนนะคะอันเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครจะสอบแบบ ที่มันสูงขึ้นไปอะเพราะว่าคนเรียนมันก็ค่อนข้างน้อยไงมันก็เลยมีการสอบที่น้อยด้วยแต่
ใช่
A1 เนี่ยส่วนมากก็คนที่จะขอวีซ่าสมรสหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะ
ใช่
ก็จะเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีสอบทุกเดือนนั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเราก็ ไปถึงที่นั่นก่อนคือเขาเขียนอีเมลมา
หมวยสอบ 10 โมง
เออเธอสอบ10 โมงเช้าฉันสอบ5 โมงเย็นจ้า
ถึงก็คือ
เออ
ตรวจบัตรประชาชนเช็คชื่อว่าได้ลำดับที่เท่าไหร่
อ่า อ่า
แล้วก็ยื่นใบ ตรวจ ATK
อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็จะให้นั่งรอ
อืม อืม
แล้วประมาณ10 โมงก็คือเข้าห้องสอบ
อ่า ก็คือการสอบมันไม่ได้เหมือน IELTS หรืออันอื่นเนาะมันก็ไม่ได้ข้อสอบที่เยินเยอะมากอะเนาะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ไหมเออ
สอบฟังอ่านแล้วเขียน1 ชั่วโมง
ใช่เออแบบรวดเร็วอะ
ใช่
แป๊บเดียวอะก็คือไม่ได้ซีเรียสด้วยเนาะตอนอยู่ในห้องสอบเนาะ
แต่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำสอบภาษาอื่นเนาะเออ
อืม ใช่
ก็เป็นความตื่นเต้นในการทำฟังอ่านเขียนอะแล้วมาถึงพูดเราต้องเล่าก่อนว่าเยอรมันเนี่ยจะสอบพูดแตกต่างจากภาษาอื่นไม่รู้ว่าภาษาอื่นเป็นไงหมายถึงภาษาอังกฤษอะIELTS ไม่ได้สอบแบบนี้ก็คือสอบตัวต่อตัวแต่อันนี้คือ
สี่คน
สี่คน
ในห้อง
สี่คนรวมอาจารย์เป็นกี่คนหกคนมีอาจารย์นั่งด้วยนะจ๊ะสองคนนะจ๊ะ
หก ก็นั่งทั้งหมดสี่คนคือกรรมการจะไม่ถามเราเหมือน
อ่า อ่า
IELTS กรรมการจะคุยกับเราถูกไหมแต่อันเนี้ยคือเพื่อนที่ได้คิวก่อนหน้าจะเป็นคนถามเรา
อ่าใช่ เออเหมือนแบบตึ้งตึ้งตึ้งถาม
ใช่และเราก็จะเป็นคนถาม
คนต่อไป
คนถัดไปอีกทีหนึ่ง
เออ ใช่
ซึ่งความพีคอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าเราฟังเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
มันจะแย่ว่าเราจะตอบอะไร
ใช่อันนี้เจอมากับตัวกันทั้งสองคนเออ
ใช่เจอมากับตัวเหมือนกัน ส่วนอีกอันนึงคือเราถามเขาเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะไม่รู้ไงว่าเราจะเออ
เออ เออเขาก็จะนั่ง stun นิ่งไปเราก็รู้สึกผิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออคือเขาจะให้ผิดได้กี่รอบนะ
สองรอบ
สองรอบเนาะสำหรับ A1 เนาะเราพูดแล้วอีกคนนึงฟังไม่ get เขาก็จะอาจารย์อ่ะเขาก็จะเหมือน
แก้ให้เลย
แก้ให้หรือว่าอยากลองอีกไหมอะไรเงี้ยอยากลองอีกรอบไหมอยากลองเปลี่ยนให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็ให้โอกาสเราสองรอบแล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้แล้วอะก็คืออาจารย์จะพูดเอง
ใช่ ใช่ แต่มันจะมี part ที่เราได้คะแนนตรงๆก็คือแนะนำตัวมาจากไหน
อ่าใช่ใช่ใช่
อยู่ที่ไหน
เออ
อดิเรกงานอดิเรกคืออะไรอายุเท่าไหร่อันนี้คือเราได้คะแนนใน
เออ
part เราแน่นอน
เอออันนี้ก็คือซ้อม
ถ้าเราเตรียมตัวไปดี
อันนี้ก็คือซ้อมได้เลยถ้าเรียนในที่โกเทเนี่ยเขาก็จะมีให้อัดวิดีโอเลยนะอันเนี้ยก็คือเป็นส่งการบ้านอ่ะก็คือเราก็ท่องท่องไปตามนั้นได้เลยอ่ะ ก็คือ ich heiße นู่นนี่นั่นเอออะไรเงี้ยมันจะมี
อือหือ
pattern อยู่เราก็สามารถท่องได้
คือต้องบอกก่อนเขาจะมีการ์ดให้
เออใช่ใช่
การ์ดแจกสองใบใช่สองใบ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 แล้วเราจะหยิบการ์ดนั้นมาจะมี
การเสี่ยงทาย เออ เออ
word คำ
อืม
แล้วก็มีหมวดหมู่ก็คือ Thema
อืม
ให้เราถาม word คำในหมวดหมู่นั้น
เออ
หมวยจำได้ว่าหมวยได้ Arzt ที่แปลว่าคุณหมอ
เออ
แล้ว Thema เป็น Gesundheit
อ่า
ซึ่งหมวยอ่ะอ่านมาทุก Thema เลยแต่ไม่ได้อ่าน
เออ
Thema Gesundheit
<laughs>
ถามได้ปกติแบบ Haben Sie einen Arzttermin อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราตกใจก็คือเพื่อนตรงก่อนที่เราถามเนี่ย
เออ เออก็ เออ
ไม่สามารถตอบได้
เออก็จะ
เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
อ๋อ part สุดท้าย
เป็นรูปภาพ
อ่าใช่ใช่
เป็นบัตรคำเหมือนกันแล้วก็เป็นรูปภาพ
เออก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ใน part เนี้ยก็คือเราต้องรู้คำศัพท์เว้ย
ใช่
พร้อมกับเพศเว้ยก็คือต้องรู้ว่ามันคือรูปอะไรอ่ะ
ใช่
das was is das อ่ะ part ที่สองคือการตั้งคำถามให้คนอื่นตอบอย่างไหน ส่วนอันเนี้ยก็คือเออต้องคำสั่งหรือว่าขอร้องร้องขอเออให้ทำอะไรอย่างหนึ่งจากรูปภาพนี้นะจ๊ะแล้วก็รอผลรอผล
เหมือนเราประมาณ3 วัน
เออก็ เออพูดถึงผลพูดถึงผล
หมวยต้องบอกก่อนว่าหมวยอ่ะรู้ผลในเว็บแล้วแล้วก็ไปรับผลสอบที่เกอเท
อ่า อ่าแต่เนี่ยเปรี้ยวเนี่ยก็คือรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อัดคลิปอยากชวนเพื่อนมาอุ๊ย โอ้แม่ <laughs> อยากชวนเพื่อนมาอัดคลิปวิดีโออยู่แล้วก็เลยเอออ่ะวันนี้นะคะ
เราจะมาทำอะไรคะ
มา แกะผล A1 ของกันคือได้มาเป็นอาทิตย์แล้วเว้ยแต่ว่ายังไม่แกะเพราะว่ารออีหมวยพักแกะก่อนแล้วกันนะอ่ะ อุ๊ยฝนตกแล้วแม่
ก็ตื่นเต้นนะนี่ก็ตื่นเต้น
มาเพราะว่าฝนตกด้วยอ่ะ
นี่แบบเออ
นี่ก็คือเป็นครูพี่เลี้ยงนะ ยายหมวยก็คือเป็นครูพี่เลี้ยงฉันนะ
ฉันอยากให้เธอได้ที่หนึ่งคะแนนเต็ม100เธอต้องได้99
อีบ้า โอ๊ย โอ๊ยฝนก็ตกอ่ะเออ
เธอมาพร้อมฝนจริงๆกับคุณครู
ข้อสอบเดี๋ยวนะ
แล้วระวังเปียกนะเธอ
ฝน ถึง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 
อยู่ในซองปะ
ไม่รู้ว่าแหุ่นมันเขาแพ็กเกจดีเวอร์อ่ะคุณพี่ นี่นะคะ ทุกคนได้เห็นก่อนนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้ คือเขาก็แพ็คมาให้ นะ เอาแล้วนะ
ฉันเห็นแล้วฉันภูมิใจในตัวเธอนะเอาจริง
เธอปรากฏว่าได้แบบ
เธอเยี่ยวนะ
เตียเรียดี
เธอเธอเธอเยี่ยวนะคุณรู
โอ้ยยังไงไหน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 บอกเพื่อนๆให้หน่อยค่ะ
กูบอกเธอเยี่ยวนะ
ได้เท่าไหร่
คุณรู I'm so proud of you
เท่าไหร่อะแม่
85เต็มร้อย
ทุกคนพร้อมกันโอู้
คุณร
ย ตายแล้วเต็มร้อยเหรอแม่
เต็มร้อยเธอได้85เห็นไหม อีคุณรูกูบอกว่าเธอเล่นมึงคือมึงมากกว่ากูค่ะใช่ไร มึงไม่ผิดเลยค่ะ มึงเต็มค่ะ
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
24.9ค่ะ
อุ้ย บ้าไปแล้วแม่
มึงเยี่ยวมากอุ้ยขอโทษค่ะคุณเธอ
โทษค่ะ เธอเยี่ยมมาก เธอเยี่ยมมาก
ใช่เธอเยี่ยมมาก
มาก็ส่วนก็เพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือ85เต็มร้อยค่ะทุกคน
นี่คือแบบต้องบอกก่อนว่าตอนนางตอนอยู่ A1 อะคือนางยังแบบ
กระดอกกระแดก
เซนเทนยังแบบ เออเรียงประโยคไม่ถูก
ผ่าน นี่ต้องบอกใช่คลิปนี้ได้ไปต่อนะคะ
เพศจำไม่ได้อย่างเงี้ย
ได้ลง YouTube <laughs> ถ้าไม่ผ่านคงไม่ลงค่ะ
ผ่านคุณ
ผ่านอ่ะเดี๋ยวจะจบแล้วจะจบแล้วเป้าหมาย
หมวยอาจจะหางานที่ใช้ภาษาที่สามจริงๆหมวยคือมีสเปนอีกอันหนึ่งก็คือหมวยเรียนด้วยก็คืออาจจะใช้
อืม
ภาษาในการทำงานอะไรเงี้ยถ้าภาษาทำไม่ได้ใช้มันจะลืม
อืม อืม
แล้วก็คุยกับคนในแอป
อืมอันนี้ก็เป็นผลพลอยเขาเรียกว่าผลพลอยได้
แอปหนึ่งใช่ แล้วก็หมวยคือจริงหมวยมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติด้วยก็อาจจะใช้คุณมาคอมพาผ้าอาจจะแบบคุยกับพวกนาง
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ในเรื่องของสเปนมากขึ้นก็เดี๋ยวอาจจะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มาสักหนึ่งคอมเมนต์อ่ะก็คือจะทำคลิปแล้วนะ
สเปนสนุกนะบอกเลยสนุกแบบสนุก
ถ้าใครอยากรู้ภาษาสเปนอีกหรือว่าใครตั้งใจอยากจะเรียนภาษาที่3ที่4เป็นสเปนนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนมาอีกเพื่อนหมวยเราอ่ะเป้าหมายก็คืออ่ะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าก็คือติดมหาลัยที่เยอรมันและแต่เป็นภาคภาษาอังกฤษนะแต่ก็คือรู้สึกว่าไหนๆอ่ะเราเรียนภาษาเยอรมันมาแล้วเราอ่ะ
ได้
ถ้าเราจะไปเรียนที่อังกฤษหรือว่าถ้าเราจะไปเรียนที่เยอรมันเนี่ยเราคิดว่าไปเรียนที่เยอรมันอ่ะน่าจะ work กว่าสำหรับ ภาษาที่เราเรียนมามันก็ได้ใช้กับคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนาะเพราะไม่มันคงไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษแบบภาษาอังกฤษล้วนขนาดนั้นหรอกคนที่เรียนกับเราคนที่เราใช้ชีวิตประจำวันสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นะตอนที่เราไปเรียนอะมันก็น่าจะช่วยส่งเสริมภาษาของเราให้ดีขึ้นอะหมวยก็จะไปด้วยเนาะอาจจะมีคลิปอาจจะมีคลิป
ไปเยี่ยม
Ruby and Friend in เยอรมันนะคะก็อาจจะให้ทุกคนติดตามด้วยเนาะก็คือเป้าหมายเราก็คือเนี่ยแหละไว้การศึกษาการทำงานต่อไปเนาะมันก็เป็นความรู้ที่
อืม
มันอยู่กับเราอะเราลงทุนไปมันก็อยู่กับเราใช่ไหม
ใช่